วันนี้ นาวาได้ขนมอะไรมา
โดเรมอน
โดเรมอน บิ๊กก้าโดเรมอน ซื้อเพราะอะไร
พ่ออยากเอาการ์ด
พ่ออยากเอาการ์ดเนี่ย แกะการ์ดก่อนได้ไหม แกะเลย ซื้อเพราะเอาการ์ดนะเพื่อนๆนะบิ๊กก้าโดเรมอนมันจะมีการ์ด แล้วก็จะมีคล้ายๆกับพลังมีคะแนนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนาวาแกะถุงนี้ดูก่อนนะว่าได้การ์ดรูปอะไรบ้าง
โดเรมอน
โดเรมอนกี่แต้มเนี่ย2แต้มได้อีกอันหนึ่งล่ะ เอาได้แผ่นเดียวเองเหรอ
สองแผ่น
อ๋อได้2แผ่นอยู่อีกแผ่นหนึ่งนะเพื่อนๆรอดูนะ จะได้อะไรเอ่ยมาลุ้นกัน นี่
เออก็
อันนี้ได้กี่แต้ม
11
ว้าว ได้2แต้มกับ11แต้ม แบบนี้นะได้เป็นรูปโดเรมอนหมดเลย เดี๋ยวอีกห่อหนึ่งเรามาแกะดูช่วยกัน
โดเรมอน
ได้โดเรมอนกี่แต้ม
9
9โอ้แต่คนละสีนะวะอันนี้สีเขียวอันนี้สีแดงเอ้ยสีชมพูสีส้มโอ้สวยนะเนี่ยสะสมได้นะเพื่อนๆแล้วเอามาไว้เล่นแบบเลือกการ์ดใครได้แต้มเยอะอย่างนี้เนาะ
54แต้ม
โอ้อันนี้เขาชื่อชิซุกะเนี่ยคนนี้เขาชื่อชิซุกะได้54แต้ม
กินอยากกิน
อย่ากินกินได้แกะกินเลยเนี่ยบิ๊กก้าโดเรมอนนะได้การ์ดด้วย ซื้อที่เซเว่นเท่านั้นนะเนี่ยเพื่อนๆนาวาซื้อมาจากเซเว่น แต่แม่จำไม่ได้
การ์ดนี้
ว่าห่อละกี่บาท อะไรครับ
100
ว้าว my god นี่ดูเอ๊ะอีก2การ์ดเราที่เหลืออยู่ไหนนะวา อยู่ไหน2การ์ดที่ก่อนหน้านี้เราได้มาเป็นแบบนี้ เป็นโดเรมอนเหมือนกันอันนี้โดเรมอน8แต้ม โอ้โนบิตะ47แต้มแปลว่าการ์ดที่เยอะที่สุดคือกี่แต้มของเราตอนนี้54แต้มเป็นชิซุกะนะเพื่อนๆเนี่ยได้แต้มเยอะกว่าเพื่อนเลยเดี๋ยวเราเอามาไว้เล่นกันว่าทายกันว่าการ์ดอันไหนจะได้พลังเยอะกว่ากัน ขนมอร่อยไหม
อร่อย
มันเป็นรสช็อกโกแลตนะเพื่อนๆอร่อยแม่ชิมแล้วยังรู้สึกว่าอร่อยเลย บิ๊กก้า ขนมบิ๊กก้าเป็นรูปดาว แถมมีการ์ดด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปซื้อมาอีก สะสมเลยสะสมการ์ดอุ้ยยังไม่ได้ ใจแอน ยังไม่ได้ใจแอนเลยกับเพื่อนเขาอีกคนนึงนะชื่ออะไรนะหมูจำไม่ได้คนที่ปากแหลมๆเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
กับคนนี้
คนนี้ใจแอนคนนี้ตัวใหญ่เป็นใจแอน อันนี้โนบิตะโดเรมอนชิซุกะคนนี้ชื่ออะไรนะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยนะคนนี้จำไม่ได้ชื่ออะไรนะ เอ๊ ชื่ออะไรนาวารู้จักไหม <laughs> ชื่ออะไรนะ ติดอยู่ปากแม่นี่แหละ แม่ก็เกิดมาทันยุคโดเรมอนนะ เขาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว หาข้อมูลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆกัน เนี่ย แม่ไปหาข้อมูลมาแล้ว เขาชื่อซูเนโอะ ออกแนวขี้โม้ขี้โม้หน่อยในโดเรมอน อุ๊ยอะไรกัดแก้มเนี่ยแดงๆเนี่ย ยุงแล้วเนี่ย ยุงรับประทานแก้มเด็กแล้วเนี่ย เนี่ยซูเนโอะเออ หมูคิดออกแล้ว เรายังไม่ได้ ใจแอนกับซูเนโอะนะ นี่คือการ์ดที่เราได้ โอ้สวยนะเพื่อนๆ แล้วการ์ดมันสวยด้วยนะเนี่ย ตอนนี้ชิซุกะนะ54แต้มไปเลย นี่แล้วเด็กก็กินขนมจะหมดละ โอ้แถมแก้มแดงโดนยุงกัดด้วย
แล้ว
ไปแล้วก็ไปทิ้งขยะสิครับ bye bye